เฮ้ โซจูฮอน ไอ้เด็กไม่มีสัมมาคารวะ เจอพวกพี่ๆ ก็ต้องทักทายก่อนสิ หือ ชื่อของไอ้นี่คือพัคยอนแท จากแก๊งนักเลงสู่นายหน้าผลงานศิลปะ เป็นนักเลงท้องถิ่นที่กำลังเปิดแกลเลอรี่เล็กๆ กับพัคยอนจูผู้เป็นพี่สาว ตอนม.ปลาย ผมต้องการเงินด่วน เลยทำงานเป็นลูกน้องของไอ้พวกนี้ กะว่าจะทำงานแค่ช่วงเดียวแล้วเลิก แต่พวกนั้นก็ไม่ยอมปล่อย เลยลำบากจนถึงอายุ20กว่าๆ ดูเหมือนผมจะมีประโยชน์ แต่ถ้าถามว่าพวกมันปฏิบัติกับผมดีด้วยไหม ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เลย ให้เงินเท่าหางหนู แต่ใช้งานเยี่ยงทาส ทำไมไม่ตอบวะ ไอ้เวรนี่ ต้องโดนสักป้าบถึงจะตั้งสติเหรอ หืม จะลูกพี่ กลับไปบอกหัวหน้าพวกแกนะ ไอ้พวกโง่เง่า ว่าจากนี้ฉันเลิกทำงานกับพวกแก หา เลิกเหรอ บ้าไปแล้วหรือไง เออ แล้วก็ก่อนจะออกมีเรื่องหนึ่ง เงินเดือนกับเงินชดเชยที่ค้างฉันไว้ จ่ายด้วย ฮ่า ฮ่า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  ยิ่งอยู่นานยิ่งได้เห็นอะไรดีๆแฮะ โธ่ไอ้เวรนี่ วันนี้ได้เห็นดีกันแน่ เอื้อ ไอ้เวรนี่ ละลูกพี่ อะไรกัน ไอ้บ้านั่น ทำไมเร็วขนาดนั้น ลูกพี่ลอง ไอ้บ้านั่นมันสู้ไม่เก่ง ไม่ใช่เหรอครับ หนวกหูน่า รุมมันทีเดียวเลย อ้า น่ะ นี่มัน เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย จะเรื่องอะไรล่ะ ศิลปะการป้องกันตัวที่สะสมมา15 ปีไง จบแล้วงั้นเหรอ พวกแกจะไหวไหมเนี่ย อนาคตโลกจะยิ่งโหดร้ายขึ้นอีกเยอะนะ ดีที่ร่างกายเคลื่อนไหวตามที่จำได้ แต่ว่ายังไม่ได้ฝึกฝน เลยเหมือนจะเริ่มเกินตัว ต้องรีบจบซะแล้ว ไอ้นี่ไม่รู้จักบุญคุณที่อุตส่าห์เลี้ยงดู ต้องตายสินะถึงจะได้สติ ดะลูกพี่ ใช้มีดผิดๆ เดี๋ยวก็เป็นเรื่องนะ ครับ ไม่สนเว้ย เดี๋ยวสิ อีกอย่าง นั่นมันของซื้อของขายนะครับ เสียหายขึ้นมาจะทำยังไงเล่า หือ มีดเล่มนั้นคือโบราณวัตถุนี่ ของแบบนั้นทำไมเจ้านั่นถึงมีได้ล่ะ แต่ก็นะ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ถึงปกติโบราณวัตถุจะเกิดขึ้นในสุสานและหลอกลวงผู้คน แต่ก็มีเจ้าพวกที่ชอบซ่อนตัวอยู่กับมนุษย์แบบลับๆเหมือนกัน ยังไงก็เถอะ ไปตายซะ เจ้านั่นเป็นของฉันแล้ว เอาของแบบนี้ออกมาด้วย ไม่กลัวเลยนะ อึเดี๋ยว ลูกพี่ ไอ้เวรนี่ อันนี้ฉันขอนะ ดะมีดฉัน เจ้านี่นะใช้แบบนี้ต่างหาก โห มองทะลุเห็นเครื่องในกับกระดูกเลยแฮะ หายตัวไปแล้ว อ้า ดูเหมือนจะมีพลังสิงสู่ด้วยแฮะ ไอ้บ้านี่มันแทงจริงๆด้วย เลือดออกเลยนะ แม่งเอ้ย อย่าบ่นน่าไม่ได้แทงลึกซะหน่อย แต่ว่าถ้ายังดื้อรั้นหัวชนฝา ไม่จ่ายเงินฉันแล้วก็ เรื่องก็อาจจะเปลี่ยนไป จ่ายมา ถ้าไม่อยากตาย ครับ อะไรนะ โดนซอจูฮอนชก แถมยังโดนเอาเงินไปอีก แกคิดว่าข้ออ้างนี้จะใช้ได้ผลงั้นเหรอ พูดอะไรให้มันเป็นไปได้หน่อย อุ๊ย เดี๋ยวสิเจ๊ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไปได้ยังไง คนที่เมื่อวานไม่รู้จักคำว่าต่อสู้ด้วยซ้ำ ไม่รู้อะไรเข้าสิง มันแทบบินได้เลยครับ แค่แววตาก็อย่างกับคนละคนเลย เฮ้ย แล้วเอาไปเท่าไหร่ เงินที่อยู่ในบัญชีผมกับตัวอย่างสินค้า ไอ้บ้านี่ พระพุทธรูปนั่นราคาตั้งเท่าไหร่ เอาไปได้ยังไง ก็คือมันบอกว่าเงินที่มีน้อยไป นี่มันยากจนชัดๆ ไม่มีอีกแล้วเหรอ น่ะ นั่นมีแค่นั้นแหละ พูดห้วนจังนะ มีแค่นั้น มีแค่เท่านั้นล่ะครับ ถ้าค้นเจอแล้วก็ตายแน่ละลูกพี่ โอ้ ดูท่าจะได้ราคาดีน่าดูแฮะ อันนั้นไม่ได้นะ ขอร้อง ถ้าถึงขนาดมีคำว่าขอร้องออกมาจากปากแก ดูท่าจะเป็นของใช้ได้ทีเดียวเลยนะ เอาไปนะ เฮ้ย นี่โซจูฮอน ไอ้เวรนี่ เฮ้ย ไอ้นั่นไม่ได้จริงๆ นะ นี่ ไปเอากลับมา ครับ บอกให้รีบไปเอากลับมาไง ไอ้โง่นี่